พี่น้องงามคัก สุดยอดเลย สุดยอดเลย ยอดลงเบิดแล้วพวกบุนี้ ทางนี้คอตกเบิดแล้ว คอตกหมดแล้ว งามคักว่ะ ทางนี้คอตกเบิดแล้วนี่
ตัดหญ้ากับปันเลื่อยไม้
<laughs>
ปาดปาด
หญ้ามันหลายแฮง มีแต่หญ้าอันเหนียวๆ งามคักพี่น้องเอ้ย งามจริงๆ บักม่วงก็หล่นเต็มดินอยู่บักม่วงนี่ อันนี้บักม่วงหยังนะ บักม่วง บักม่วง อันนี้บักม่วงหยังนี่ ฮะ โชคอนันต์ สุกแซ่บบ่ ฮะ โอ้ย เสียดายปีนี้มีแต่บักม่วง มีแต่เป็นอันนี้ แมงวันทองกินเบิด ฮะ บ่มาไต่เอามันยามมื้อคืน โอ้ย ต้นใดก็หล่นเต็มดินนี่เนาะ สวน อันนี้ม่วงหยังเนี่ย กินน้ำดอกไม้ตัวนี้ ฮะ อ๋อ ตอนใส่ ปึ๊บ อยากต้นดกอักสากอยู่เพีย จะมาฝนมาเกิน ดกคักดกเด โอ้ย ปาด กระพอดกระโดกกระเดีย ย่อยยำหยุ่งยำยางคือบ่เก็บไปขายได้เนี่ย หน่วยบ่งาม เบิ่ง ดกอักสากเลย ต้นใดก็ได้เนาะ